หยอด
สวัสดีจ้ากัน สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มากินต้มสุกี้กับเพชรจ้า ของน้องนี่นี่เป็นอ่ากุ้ง เป็นกุ้งแม่เฮ็ดให้แล้ว กินน้ำกัน
โอ๊ยเนี่ย
เนี่ย
ไม่ไปช่วย
เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆ
ไม่ใช่ไปช่วย
เฮียเบิดจ้อยนั่น
โอ๊ย
เฮียเบิด
เออ
เฮ็ด
ไม่
พ่อเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้พ่อจ๋าบ่อยู่บอกป้าๆน้าๆได้ไหมเออ กุ้ง บอกป้าๆน้าๆพ่อจ๋าบ่อยู่
บานาน่าพอจะมาดู
พ่อไปไส
พอไปนะ
พ่อไปเผาผี
พอไปหาหาผี
พ่อเพิ่นอั่นพาน้องไม้ไปอั่นเออเดี๋ยวสิกินบ่เบิด พาน้องไม้ไปเผายาเพิ่นยาเฒ่าเพิ่นเสีย เพชรก็เลยอยู่กันนี่นี่สองคน แม่นปะ
แบง
แม่นจ้า
ไปกา
อยู่กับแม่จ๋าสองคน
จะเอ๋
จ้าเอ๋มาพี่มานั่งพี่ป้าป้าจังสิเห็น นี่นั่งลงนั่นจ้าเอ๋
จะ จะเอ๋
อยู่กับแม่สองคนจ้า เดี๋ยวเอากุ้งให้เพิ่นกัน
ต้องให้ไปสาย
น้องเน่ไปใช้ว่าแม่จ๋าก็บ่เห็นน้องเน่ว่า
จะเอ๋
เอาจ้าเอ๋น้องเน่อยู่นี่นี่ว่า
ว่า
น้องเน่เน่แม่จ๋าไปใช้ว่า เดี๋ยวแม่เอากุ้งให้
โอ้
กินให้กินให้เมิดเดี๋ยวแม่เฮ็ดนี่เป็นน้ำจิ้มของเพียเพียจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ๋าเพียสิลาดเนี่ยจักหน่อยเออเอาวางไว้ตรงข้างนี้ค่ะ
ไป อะแอะ
เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ ว้าว
ว้าว
น้ำตัวเองไหน
มาจ้ะพี่น้องจ๋า
โอ้ยโอ้
กินน้ำกัน
แกตกแกเขาวิ่งได้
สหน่อยไปพูนอำเภอ
ได้ แม่กันแพ้
อำเภอหยังสุวรรณภูมิพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง
แม่จะ ลงแยมค่ะ
อยู่ห้องไหนบุ
แม่จะเธอ
หืม
เด็กเด็ก
เป็นหยังคือแตก
เด็ก อ่ะ
ที่อยู่ในร้อยเอ็ดนี่เราจะไปอยู่ทางใดไปบ่ฮู้ไปอยู่กันแน่ๆลุงเวทมาบางนึง
ไม่กิน
อืมเห็นไหมโดนไหม
เดิน
น้องที่กินยัง
อยากกินนี่
เอาจิล่ะกินหมูบ่
กินหมู
น้องเอาหมูบ่
มาเอาหมู
น้องเอายัง
อันนี้
เอานี่ก็เอาที่ละลูกอ่ะ นี่เด็
เอาเอาเอา
โอ้เอาตัวนี้อ่ะเอาถืออ่ะน้องถือเอานะคะ
ค่ะ
จ้าไปเรียนให้หน่อยเด้อเรียนของเรียนไปลูกไป น้องเบิดแล้วน้องบอกแม่จ๋าเด้อแม่จ๋าเอาให้อีกเด้อลูกน้องอย่าลงไปเด้ น้อง เมื่อใดผัวบ่อยู่ก็หาแนวในตู้เย็นต้มกิน น้อง ต้มกินด้วยเนาะพี่น้อง ดีกว่าสิไปซื้อ เบิ่งลูกกัน พูดล่ะเสียงลมอ่ะพี่น้องลมแห้งแห้งจ้ะ ลมแห้งลมแห้งบ่จ้า นี่นี่ ไปน้ำลูกมาลูกลงไปเลยข้างล่าง อยู่ในบ้านกะคนตายเด้พี่น้อง บ้านได้ไปเสียฮอดฌาปนกิจอีก มื้อนั้นตายแม่นบ่ที่ตาหน่อยไปเผาที่แพบ้านอะพอไปเผาคนนั้นแล้วยังมาเช้ามาอีกคนนึงตาย
ไม่กลัว ไม่กลัว
กุ้งค่ะ
กงเห็ด
กุ้งเพชรเอามาเก็บไว้ น้องมาเอาไหมค่ะ
What?
ค่ะ
What's on that?
หืม กินเลยค่ะ น้องเอานั่นมันไปไว้ใส่
อะไร
น้องอย่าถิ่มทั่วทีบเด้อ
อืม
เอาไหมแม่เด้อ
อืม
จ้า
เอ๊
บ่เอจ้า
เอ๊เอ๊
อืมเว้าม่วนๆเถอะเด้อลูก
โอเค
โอเค โอเคสั่นว่า อืม
เรียบแล้ว
อืม กินไปปั๊บกล่องไป เห็นบ่ยังกินให้บอกพี่น้อง อืมแม่บอกว่าทางไหน ไปเก็บมา
ไม่ได้กินเลย
บ่ค่ะเอามาวางไว้นี่เดี๋ยวแม่เอาไปทิมเองเดี๋ยวอันเดี๋ยวหนูมันจะมาขึ้นบ้านนะคะเอาวางไว้ค่ะค่ะเก่งมากค่ะลูกแม่ตบมือให้เออ หนูเอาทิมไปทั่วบ่ได้เด้หนูมันที่ขึ้นบ้านเฮา หนูต้อง ฮู้จักได้ลูก วันนี้นี่ ถ้าแม่บอกว่าให้ไปเก็บก็คือไปเก็บอยู่พี่น้อง อืม แล้วเสีย
แม่ค่ะ
หืม
เออ
เดี๋ยวกันน้ำแม่จ้าไปไว้ เอา
มาเอาหาเก็บเอาไว้ มาเอาหาเก็บเอาไว้
มาที่เบานะพี่น้องที่ยังล่ะนี่เนี่ยเบาสวนเพชรเลยลืมเลย
อาแตมแตมแตม เฮ้เฮ้ ไหนชิชิ
อืม
อร่อยไหม
อืม อร่อยมาก น้องเนเน่กินไหม กินไหมคะ
บดกินค่ะ
บ่กินค่ะเป็นหยังคือบ่กินค่ะ มันเผ็ดบ่ แม่นบ่ แปะน้ำไม่กินแน่เร็ว
เอาน้ำเที่ยว
เอาน้ำในตู้เย็นเอาไม่กิน
เอาน้ำเที่ยว
ใช่ยากแท้
โอ้ย ไม่กู
หืม
อยากอะไร อยากขออะไรแน่
มาพี่ย่างมาทางพี่ จนว่าหมูเพชรใหม่แล่นไปเสี่ยง ลูกแล่นไปทั้งหนึ่งแม่หายทั้งหนึ่งเพชรตกหัวใจเพชรตกว่าหายแบบ ว้า ลูกกูไปใช้ลูกกูไปใช้เอิญเน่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 เอิญแล่นผุดเพชรแล่น แล่นเลยบ่คิดเจ้าของย่างหมูไว้บัดแล่นขึ้นมา หมูใหม่เบิด นี่ละ เป็นความเป็นแม่เนาะ ย่านอย่าไปไกลเด้อเขาสิจับไปเด้อ
อืม
โอเคบ่
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
จ้าเขาจับไปบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มา
ไปก็จ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า
มา มา เอาเอา